อารมณ์เหมือนตื่นเต้น วันนี้มาเอง เคาน์เตอร์แอร์เอเชียอยู่ตรงไหนเนี่ย เครื่องออกสิบเครื่องออกสิบโมงครึ่ง เครื่องออกสิบโมงครึ่งเขาเรียกอะไรนะ แล้วก็ เขานัดแปดโมง เอานี่ไงแอร์เอเชีย เขายังไม่เปิด ติดต่อสอบถาม อันนี้เขาเปิดกี่โมงก็ไม่รู้เนาะ ไม่รู้เขาเปิดกี่โมงอันเนี้ย
แปดเก้าโมง
แปดเก้าโมงเหรอคะ